กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่จำนวนหนึ่งตัวผสมพันธุ์กำแพงแสนและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงสายพันธุ์โคให้กับราษฎรจำนวนหนึ่งรายคือนายอัศมะกอเดณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสาม หมู่สาม บ้านดอเฮตำบลลิโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนาราธิวาส ไม่หนึ่งภารกิจนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่หนึ่ง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมและติดตามลูกโคเกิดของเกษตรกรในพื้นที่จำนวนห้ารายก็เพื่อผลิตโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มก็เพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรจำนวนสองรายนะคะก็เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มส่งเสริมอาชีพให้กับราษฎรและยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตในพื้นที่บ้านหัวซาหมู่ห้าตำบลหัวว้าอำเภอศรีมโหสถและบ้านวังขอนหมู่สามตำบลบางขามอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ